ขันธ์
พูดติดไปแล้วนะ สนทนา เรื่องขันธ์ห้า คือคำว่าขันธ์แปลว่ากอง ขันธะเนี่ยแปลว่ากอง เขียนขอไข่แม่อากาศนอหนูทอทหารสะกดด้วยกลัน ก็เรียกว่าขันขันธะ ถ้าสะกดกลันปุ๊บก็จะอ่านว่าขันเฉยๆแปลว่ากองกองหนึ่ง อย่างเช่น ขันธ์ห้า ก็มีรูปขันธ์ แล้วก็สัญญาขันธ์ เวทนาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ ก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มีห้าส่วน หรือห้ากอง ถ้าเรียกตามขันธ์ก็คือมีห้ากอง ทีนี้มีอีกอันหนึ่งก็คือคำว่าขันธ์ไปใช้กับ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ท่านจัดหมวดหมู่ของ พระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าเนี่ยแบ่งเป็นสามปิฎก คือแบ่งพระพุทธวจนะเนี่ยเป็นสามปิฎก พุทธวจนะก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้าเรียกว่าพุทธวจนะ
แล้วคำว่าปิฎกอะ
ปิฎกแปลว่าตะกร้าหรือกระจาดเป็นที่ใช้เป็นที่รองรับ เป็นที่รับอย่างเช่นเรามี ตะกร้าใส่มะม่วง ก็เรียกว่าปิฎกที่ใส่มะม่วงนั่นแหละ คำว่าปิฎกเนี่ยหมายถึงตะกร้าหรือกระจาดสำหรับรองรับ คำว่าปิฎกเราก็คิดว่าปิฎกนี่คือเป็นของที่แบบมหัศจรรย์ยิ่งใหญ่มหาศาลแต่จริงๆไม่ใช่ปิฎกก็แบบตะกร้ากระจาด กระบุงก็ได้ อืมนั่นแหละเป็นที่รองรับ เป็นที่เก็บ หรือจะพูดให้มันดูดีหน่อยก็ปิฎกก็คือแปลว่าที่เก็บ อืมเป็นที่รวบรวม เก็บไว้ เนี่ยเรียกว่าปิฎก อย่างเช่น พระวินัยเนี่ย ก็แบ่งออกทั้งหมด เป็น สองหมื่นหนึ่งพัน พระธรรมขันธ์ นะเขาเรียกพระวินัยปิฎก หรือเรียกว่าวินัยปิฎก ถ้าให้เกียรติก็เรียกว่าพระวินัยปิฎก ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐเป็นวินัยที่ประเสริฐเรียกว่าพระวินัยปิฎก ทีนี้พระสูตร คำว่าพระสูตร ก็คือพระสุตตันตปิฎก ถ้าชื่อเต็มชื่อพระสุตตันตปิฎกหรือว่าสุตตันตปิฎก อันนี้ก็พูดถึงเรื่อง ชีวประวัติเป็นบุคลาธิฐาน เป็นเรื่องของบุคคลที่เคยทำคุณงามความดีมาในอดีตชาติ อย่างเช่นพระพุทธเจ้าจะยกตัวอย่างเรื่องของทศชาติ ตั้งแต่พระเวสสันดรขึ้นไปจนไปถึงนู่นแหละ พระเตมีใบสุวรรณสามมหาชนกพญาวิทูล เนมิราช ก็ นอกเหนือจากนั้นก็อยู่ในห้าร้อยชาติทั้งหมด ก็รวบรวมไว้ในพระสุตตันตปิฎก ถ้าคิดเป็นธรรมขันธ์ มี สองหมื่นหนึ่งพัน พระธรรมขันธ์ ทีนี้พระวินัยปิฎกกับพระสุตตันตปิฎกเนี่ยรวมกันแล้วเป็น สี่หมื่นสองพัน พระธรรมขันธ์ ส่วนพระอภิธรรมปิฎก เป็นธรรมาธิฐาน จะพูดถึงเนื้อหาสาระของธรรมะล้วนๆเรื่องของจิต เจตสิก รูปนิพพาน จิตเจตสิกรูปนิพพาน พอพูดถึงในส่วนของตรงนี้แล้วถ้าคิดเป็นธรรมขันธ์ทั้งหมดก็คือ สี่หมื่นสองพัน พระธรรมขันธ์ ก็รวมทั้งหมด ทั้งพระวินัยปิฎก สองหมื่นหนึ่งพัน พระธรรมขันธ์ พระสุตตันตปิฎก สองหมื่นหนึ่งพัน พระธรรมขันธ์ พระอภิธรรมปิฎก สี่หมื่นสองพัน พระธรรมขันธ์รวมทั้งหมดเป็น แปดหมื่นสี่พัน แปดหมื่น ไม่ใช่หกหมื่นนะ แปดหมื่นสี่พันพระธรรม
สี่ห้าหกแปด
อืม พอเป็น แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เขาก็ถามว่าขันธ์ ขันธ์หนึ่ง หมายความว่ายังไง ทำไมถึงบอกว่าอันนี้จัดเป็น พระในวิปิฎกขันธ์ที่หนึ่งขันธ์ที่สองขันธ์ที่สาม พระสุตตันตปิฎกขันธ์ที่หนึ่งขันธ์ที่สองขันธ์ที่สามพระอภิธรรมปิฎกขันธ์ที่หนึ่งขันธ์ที่สองขันธ์ที่สามคือเรานับยังไงถึงเรียกว่าหนึ่งขันธ์ อ่ะเอาตัวอย่างง่ายๆก็คือ คำว่าขันธ์หนึ่งก็คือคำถาม
หนึ่งคำ
หนึ่งคำถามคำตอบหนึ่งคำตอบเรียกว่าหนึ่งขันธ์ เพราะการทำปฐมสังคายนา ที่ถ้ำสัตบรรณคูหา ภูเขาเวภารบรรพต ที่มีพระมหากัสสปะ เป็นประธานสงฆ์ แล้วมีพระอานนท์วิสัชนาพระสุตตันตปิฎกกับพระอภิธรรมปิฎก มีพระอุบาลีวิสัชนาพระวินัยปิฎก เพราะฉะนั้นพระกัสสปะถามคำถามหนึ่ง พระอุบาลีตอบพระวินัยคำตอบหนึ่งอันนี้ถือว่าหนึ่งขันธ์ ถือว่าหนึ่งขันธ์นะ นี้พระกัสสปะถาม คำถามหนึ่งพระอุบาลีตอบอีกคำถามหนึ่งก็เป็นสองขันธ์
คำที่สอง
อ่านี่เขาเรียกว่าหนึ่งธรรมขันธ์ พระมหากัสสปะถามพระอานนท์เรื่องของพระสุตตันตปิฎก หนึ่งคำถามหนึ่งคำตอบนั่นแหละคือหนึ่งขันธ์ อืมหนึ่งคำถามหนึ่งคำตอบคือหนึ่งขันธ์จำไว้นะเราเป็นชาวพุทธถ้า แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เขาถามว่าขันธ์หนึ่งคือเท่าไหร่ จะตอบเขายังไงก็ตอบว่าหนึ่งคำถามหนึ่งคำตอบคือหนึ่งขันธ์ เพราะพระมหากัสสปะเป็นผู้ถามพระ อุบาลีเป็นผู้ตอบพระอานนท์เป็นผู้ตอบ นั่นแหละคือหนึ่งขันธ์ จน คำถามทั้งหมด แปดหมื่นสี่พัน คำถาม ก็จึงได้เป็น แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เข้าใจเรื่องขันธ์หรือยังทีนี้ อืม นั่นแหละคือ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เนี่ยคืออย่างนี้ เพราะฉะนั้น ของพ่อต้น คือหนึ่งองค์ก็คือหนึ่งธรรมขันธ์เลย คือเป็นองค์สำเร็จไง สำเร็จเรื่องอะไรก็สำเร็จในเรื่องถ้าถ้าเป็นองค์สี่ก็คือหนึ่งคำถามหนึ่งคำตอบ หนึ่งคำถามกับหนึ่งคำตอบรวมเป็นหนึ่งองค์ ก็เป็นหนึ่งขันธ์ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นของเราก็มี แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เหมือนกันก็มี แปดหมื่นสี่พัน องค์ก็คือ แปดหมื่นสี่พัน หน้าที่
หนึ่งองค์หนึ่งขันธ์นะคะ
นั่น นี่ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของธรรมขันธ์ ทีนี้ในในส่วนของขันธ์ห้าเนี่ยมีรูปขันธ์มีเวทนาขันธ์มีสัญญาขันธ์มีสังขารขันธ์มีวิญญาณขันธ์ คือรูปขันธ์ก็คืออะไร รูปก็คือรูปร่าง สามารถจับต้องได้ เป็นรูปธรรมอย่างเช่นโต๊ะเก้าอี้สังขารของมนุษย์ พวกนี้ก็เป็นรูปขันธ์เป็นรูปร่าง ส่วนเวทนาเนี่ยสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยเป็นนามขันธ์ เป็นนามนะ เวทนาคืออะไรคือการเสวยอารมณ์รับรู้อารมณ์ ถ้าอารมณ์แบ่งออกเป็นอิทธารมณ์คืออารมณ์ที่น่าปรารถนาอนิถารมณ์คืออารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนา ไหมมีอารมณ์ที่น่าปรารถนากับไม่น่าปรารถนาถูกต้องไหม หรือว่ามีอารมณ์กลางๆไหมอุเบกขารมณ์ <laughs> ไม่ไม่เอ่อทั้งไม่ปรารถนาทั้งปรารถนา มันก็จะเป็นอุเบกขา อุเบกขารมณ์ก็คือมีอารมณ์เป็นกลาง นี่เขาเรียกเวทนา สัญญาคืออะไรสัญญาขันธ์นี่ก็คือขันธ์แห่งความจำได้หมายรู้ ก็เป็น องค์หนึ่งที่เราเรียกว่าองค์สายสัญญา สัญญาขันธ์คือความจำได้หมายรู้ว่า หน้าตารูปร่างเนี่ยเราจำได้มันเป็นแบบนี้ นี่แหละเขาเรียกว่าสัญญาขันธ์ ความจำได้หมายรู้เนี่ยสัญญาขันธ์ สังขารขันธ์สังขารตัวนี้คือการปรุงแต่งนะ ไม่ใช่สังขารในสังขารสอง สังขารในขันธ์ห้าเป็นนามธรรม แต่สังขารในขันธ์สองนะจะมีอุปาทินกสังขาร สังขารที่มีใจครองอย่างเช่นมนุษย์สัตว์วัวควายเนี้ยเขาเรียกว่า สังขารขันธ์ ส่วนวิญญาณ นะส่วนวิญอนุปาทินกสังขารเนี่ยนะเดี๋ยวเคลียร์สังขารสองก่อนสังขารสองนี้มีอุปาทินกสังขารสังขารที่มีใจครองกับอนุปาทินกสังขารสังขารที่ไม่มีใจครอง สังขารที่ไม่มีใจครองเนี่ยก็คือโต๊ะเก้าอี้พวกนี้มันไม่มีใจครอง มันไม่มี จิตใจ ตีทุบยังไงมันแค่แตกหักแต่มันไม่ไม่ไม่มีจิตใจตรงนั้น อันนี้เขาเรียกว่าสังขารสองแต่สังขารในขันธ์ห้าเนี่ยแปลว่าปรุงแต่ง ปรุงแต่งอารมณ์ ปรุงแต่งอารมณ์ คือเป็นอารมณ์ที่ดีก็ปรุงแต่ง ไม่ดีก็ปรุงแต่งมันปรุงแต่งอารมณ์ตัวนี้เขาเรียกว่าสังขารขันธ์ ส่วนวิญญาณขันธ์คือเป็นตัวรับรู้ ตัวรู้นะตัววิญญาณขันธ์ เป็นนามธรรมเหมือนกันเป็นตัวรับรู้ เป็นตัวรับรู้ของอารมณ์ ที่มันทำให้เราเนี่ย เกิดความรู้สึกได้ว่าคือปรุงแต่งแล้วก็รับรู้ ปรุงสังขารปรุงแต่งวิญญาณตัวรู้ มันจะทำหน้าที่คนละอย่าง เพราะฉะนั้น มันจึงมีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ คือเวทนาสมมติว่าเวทนานะรู้เสวยอารมณ์ สัญญาเนี่ยจำได้ไหมรู้สังขารปรุงแต่งวิญญาณรับรู้เห็นไหมมันจะทำหน้าที่ของมันครบบริบูรณ์สมบูรณ์ทั้ง ทั้งสี่ขันธ์แล้วบวกกับรูปเข้าไป ก็จะเป็นห้าขันธ์ เพราะฉะนั้นในร่างของมนุษย์เนี่ย จะมีรูปขันธ์ จะมี เวทนาขันธ์จะมีสัญญาขันธ์จะมีสังขารขันธ์จะมีวิญญาณขันธ์ต้องครบทั้งทั้งทั้งสองสองส่วนที่เป็นรูปธรรมกับนามธรรม เพราะฉะนั้นขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคือเราท่องจำได้หมดแต่เราไม่ได้เกิดความเข้าใจ
แล้วธาตุ
เพราะไม่มีใครแยกแยกแยะตรงนี้ให้ให้ให้ฟัง
แล้วธาตุสี่ล่ะคะ
ธาตุสี่ก็มีธาตุดิน เขาเรียกว่าปฐวีธาตุ ภาษาบาลีใช้คำว่าปฐวีธาตุ ธาตุน้ำอาโปธาตุ ธาตุลมวายโยธาตุธาตุไฟเตโชธาตุ คือดินน้ำลมไฟ ปฐวีอาโปเตโชวายโย ปฐวีอาโปเตโชวายโยลมลมสุดท้ายนะอืมลมสุดท้าย ปฐวีอาโปเตโชวายโย ทำไมถึงเรียกว่าปฐวีธาตุคือธาตุที่ลักษณะมันเข้มแข็ง
น่าจะปฐพีอะได้
เรียกว่าปฐวีธาตุ อาโปธาตุมันลักษณะของการเอิบอาบ
อืม
มันนิ่มเอิบอาบมันเป็นน้ำ ในร่างกายเรามีไม่มีถ้าธาตุดินคืออะไรกระดูก เนื้อหนังพวกนี้เล็บพวกนี้จัดเป็น ปฐวีธาตุ
ครับ
ที่แข็งแข็ง
อืม อ่ามันเป็นลักษณะเข้มแข็ง
กระบวนการแตกสลายก่อนที่จะดับสิ้นชีวิตอย่างเงี้ยอันไหนมันจะไปก่อนอาจารย์ธาตุสี่
ลม ลมลมไปก่อน
เอาลงไปก่อน
ลมไปก่อน หมดลมหายใจไฟในร่างกายค่อยๆ ไปเย็นตัวจะเย็นลง
อ๋อ
พอตัวเย็นลงตรงนั้นปุ๊บเอาแล้วน้ำเลือดน้ำหนองน้ำลายไปแล้ว น้ำหนองไหลออกแล้วทีนี้
อืม
อ่าพอนั้นก็เหลือแต่กระดูก มันก็คือเหลือธาตุดินที่เป็นแก่นแท้คือกระดูก เพราะฉะนั้นเวลาตายเนี่ยมันต้องมาจากข้างหลังก่อน
อืม
ปฐวีอาโปเตโชวายโย อ่ามันต้องลมก่อน วายโยธาตุไปก่อน
ครับ
อ่าวิวายโย อันว่าลมของพระต้น สายวิอุทังอุทังนาคราชนะนะตอนสายวิวายโยอุทังอุทังนาคราชนะเมื่อก่อนท่านว่าเต็มคือสายวิวายโยอุทังอุทังนาคราชนะ
เอาวิวาโย
อืมนั่นน่ะองค์ลมนี่ไปก่อน เพราะคนเราพอสิ้นลมหายใจไฟในร่างกายก็ค่อยๆลดลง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  แต่บางคนก็มีข้อแย้งอยู่ว่า บางทีธาตุไฟแตกก่อน แต่ธาตุไฟแตกก่อนก็จริงแต่ว่าธาตุไฟนั้นยังไปไม่ได้เพราะธาตุลมยังอยู่ เพราะลมยังยั้งสังขารอยู่ พอลมสิ้นไปเท่านั้นเอง ก็ธาตุไฟก็ลดลงลดลงลดลงจนเย็นคนตายคือร่างกายจะเย็น เย็นลงเย็นลงแล้วน้ำเลือดน้ำหนองน้ำลายก็เริ่มไปแล้ว แล้วก็เหลือแต่อัฐิธาตุ หรือเอาไปเผาก็จะเหลือแต่นั่นแหละกระดูก
อืม
กับขี้เถ้า
เพราะ
สองอย่างตัวนี้
เพราะงั้นตรงที่จะจับกุศลได้เป็นธาตุลม
ที่ที่จะเรียกว่า อ่าเพราะฉะนั้นตัวนี้ท่านถึงกำหนดไง เพราะต้นทั้งสองเรื่องบุญกุศลตรงว่าเราทำมาเยอะแต่เราจะเอาเป็นไหม เราจะดึงเข้ามาได้ยังไง ท่านจึงบอกว่าบุญมันก็เป็นลม เพราะนั้น วิญญาณของเราที่จะรับบุญได้ ก็รับลมแห่งความดีเข้าไปสู่ร่างกายที่ ไปสู่วิญญาณที่เป็นเป็นลมคือคือองค์องค์วิวายโย นั่นแหละพอมันเชื่อมเข้าหากันได้ปุ๊บพลังงานของตัวนี้มันก็จะเกิดพลังขึ้น เหมือนเราทานอาหารเข้าไปร่างกายเราก็มีพลังงานคือความแข็งแรงก็ทำงานต่อตรงนั้นได้วิญญาณก็เหมือนกันท่านจึงเรียกว่าเป็นอาหารทิพย์อาหารธรรมใช้คำว่าองค์พนมะ เป็นอาหารทิพย์อาหารธรรม อืม
โยงได้
เพราะตัวบุญเนี่ยตัวกุศลเนี่ยมันมันจะกลายเป็นองค์พนมะได้ มันจะเป็นอาหารทิพย์อาหารธรรมขึ้นมา
อืม
อืมแต่อาหารทิพย์อาหารธรรมองค์พนมะก็ทำหน้าที่ของตัวเอง ก็เหมือนกับในขันธ์ห้าที่ว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันทำหน้าที่กันคนละหน้าที่ เพราะนั้นอยู่ที่คนเนี่ยจะไปทำความเข้าใจกับกับมันให้ละเอียดถี่ถ้วนตรงนั้นแล้วจึงเกิด การใช้อย่างถูกต้องอย่างถูกวิธี มันก็มีสติกำหนดตรงนั้นสัมปชัญญะความรู้ตัวตลอดเวลา
พิจารณาไม่ได้
อืม นี่ต้องต้องตามตรงนี้แล้วคุณธรรมตัวหนึ่งก็เกิดขึ้น คือความละอายแก่ใจคือหิริแล้วก็โอตัปปะความเกรงกลัวต่อสิ่งที่ไม่ดีมันก็เกิดขึ้นมันก็เลยเกิดเป็นคุณธรรมฝ่ายที่เป็นบุญกุศล แต่ในขณะเดียวกันมันก็กลับเหมือนกัน ในขณะเดียวกันก็คือถ้ามันทำหน้าที่ฝ่ายอกุศลฝ่ายบาปฝ่ายความเลวทรามที่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนทำให้คนอื่นเดือดร้อนอันเนี้ยมันเป็นฝ่ายอกุศล คือตัวเองก็ไม่เย็นคนอื่นก็เดือดร้อนไปด้วย นี่แหละเขาเรียกฝ่ายอกุศล ที่มันทำไม่ให้เกิดความเจริญไม่ให้ความดี มีชื่อเสียงเหมือนกันแต่มีชื่อเสียงในทางที่ไม่ดี คำว่ามีชื่อเสียงเนี่ยมันมีสองอย่างชื่อชื่อเสียงในทางดี
อืม
กับชื่อเสียงในทางที่ไม่ดีมันก็อยู่ที่ว่าคนเลือกชื่อเสียงในทางไหน แต่ทุกคนอยากได้ชื่อเสียงในทางที่ดี แต่ อาศัยชื่อเสียงในทางที่ไม่ดีมาเป็นฐาน คืออาจจะคดโกงคนอื่นมาสร้างความร่ำรวยเสร็จแล้วก็ไปซื้อเอาความดี อ่าอันนี้มันไม่ได้เกิดดีมาตั้งแต่แรก ถ้ามันเกิดดีตั้งแต่แรก ดี เอ็น เอ ดีมาตั้งแต่แรก มันก็ค่อยๆสร้างด้วยความถูกต้อง เหมือนเราทำงานเราก็เอาแรงแลกเงินเข้ามาตรงนั้นแต่ ทรัพย์ของข้าพเจ้าเป็นของบริสุทธิ์เห็นขอบูชาพระพุทธขอบูชาพระธรรมขอบูชาพระสงฆ์ จิตใจจำนงมุ่งตรงต่อพระนิพพานขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วบ่วงมารขอให้ถึงศาสนาพระศรีอานในอนาคตกาลนั้นเถิดเนี่ยเราก็ จะพูดกันบ่อยๆอืม บรรพบุรุษของเราก็เคยใช้อธิษฐานตัวนี้มา
อืม
นั่นแหละก็คือในในส่วนของของขันธ์ มันก็จะได้โยงให้คนเข้าใจ
เคลียร์ชัดเจนนะลูกครับ
อืม นั่นแหละ
ยังติดมานานนะจ๊ะ
ได้เตรียมเลย